โอเค เราก็ปล่อยพี่สมชายเขาไปอย่างนั้นแล้วกัน เราก็จะมา ต่อกันเลยอะ อะไรอีกอะ อะไรอีกอะ ไม่ไม่ไม่ โอ้ย ไอตัวเดิม ไอตัวเปิดคลิปเลยจ้า แต่ครั้งนี้ฉันลอยได้นะอย่าลืมนะ ครั้งนี้ฉันลอยได้นะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องเก็บเงิน แต่ตอนนี้เราจะวิ่งไปหาพี่แกมาอย่างนี้ไม่ได้ โหเสียงดัง อยู่นะ พอสมควรอยู่นะ อ้าวแล้วเพื่อนหายไปไหนแล้ว เอ๊ะ เจ๊แกอยู่ทางไหนเนี่ย โอ้โห เห็นไหมชายกระโปรงปิวอยู่ตรงนั้นเลย อ่ะ เสียใจด้วยนะเจ๊หมดเวลาแล้ว เอ่อ ชั้นต่อไป เรามาดูซิว่าเราจะ ได้อะไรอีกมา เอาให้แบบไปใหม่อ่ะ แต่แต่ไอโซนิกเมื่อกี้ก็คือไอตัวแดงมันชื่ออะไรสักอย่างไหนจำชื่อไม่ได้แล้วนั่นน่ะ หุย ทำอะไรวะ ทำยังไงอ่ะ แล้วทำไม เอิ่ม คือฉันออกไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ออกได้แล้ว อยากได้ไอเนี่ย achievement น่ะได้ปะ เฮ้ย ไม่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  ฮะ ฉัน ฉันหา ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยเห็นแต่ต้นไม้เนี่ย ฉันจะล่อไปหาเพื่อน ทางที่ดีเลยต้องล่อไปหาเพื่อน ใช่ใช่ไหม นี่เราเข้าบ้านมันไม่ได้เหรอ โอ้โห บ้านใครสักคนนึงแหละ อ่ะ <laughs> อยู่ๆก็หัวเราะ อยู่ๆก็ดำน้ำดำผุดดำว่ายกันมา รู้สึกว่าตัวจำนี้ก็ค่อนข้างแบบว่าค่อยยังชั่วขึ้นเยอะเลย เฮ้ย เราลืมไอเทมสำคัญไปทั้งเทียนทั้งหมีเท็กกี้เราลืมไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ย แต่เรามีหมีไว้อุ่นใจ แล้วตัวนี้คือใคร นี่ ฉันอยากได้นี้ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้อะไรทั้งสิ้น มันคืออะไรวะ คือทำไมไปตรงนั้นไม่ได้อะ ต้องหาอะไรสีเหลืองอีก แล้วทำไมต้องหาพิธีกงพิธีกรรมอะไรด้วย เดินมั่วแบบไม่รู้อะไรเลยนะเนี่ย กุญแจสีเหลือง โอ้ จะจำทางได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ได้แล้ว พอดีเลยป่ะเนี่ย เออ พอดีเลย ไอ้กุญแจสีเหลืองกูเอามาทำไมเนี่ย คือกูเอามาได้อะไร เอาไปฉากต่อไปเพื่ออะไร ปลดล็อกแล้วเราได้อะไร โอเค ไปต่อไปเลย ต่อไปเลยจ้า มาขอตัวใหม่ๆ กำลังขอตัวใหม่ กำลังขอตัวใหม่ ฉันได้อีตัวนี้อีกแล้ว สอง หนึ่ง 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 ลง อ้า เยี่ยมมากสีเหลืองไว้ทำอะไรวะ เอาไปดูสิ อุ้ย ตกใจหมด อันนี้มันกุญแจห้องแดงอะ สีเหลืองไว้ทำอะไรอะ นอกจากเปิดชีตแล้วมันใช้ทำอะไรได้บ้าง เอ้ย เปิดชีตอะ เปิดประตูเหลืองหรือทำอะไรได้บ้าง มีอะไรอีกไหม เอ ไอรหัสนี้คืออะไร ใช้กุญ กุญแจเหลืองไม่ได้ ไม่ได้ จิ้มทุกอย่างอะ ที่ทำอะไรอะ เอาเอาสิงตัวมันได้ด้วย ทำอะไรวะ โอ้ย ไม่รู้เว้ย ไปแล้ว อีกรอบนึงสิ ตัวอะไร โฮม ใครคือโฮม โฮมคือใคร ไป อุ้ย แม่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  เอาเอา พี่ พี่ไปบักอยู่อย่างนั้นได้ยังไง เอ้า อ่ะ แล้วพี่หายไปแล้ว พี่บักหายไปแล้ว ออกนอกแบบไปได้ไหม ไม่ได้ด้วย มันก็อยู่บนหลังคาแล้วกัน เฮ้ย แต่เราหน้าเงินพอไหม โอ้ย ทำไมตัวนี้มันวิ่งช้าแต่กระโดดสูงวะ อืม รู้สึกใต้หลังคาบ้านนี้ก็เข้าได้นะ แต่ก็รู้สึกว่าเสียงมันอยู่แถวเนี้ย เอาล่วงโรยไปตามกาลเวลามาละ เฮ้ย นายคนนี้ แว่นนายสวยดีนี่ เฮ้ย นาย ขอดูแว่นหน่อยดิ แว่นสวยดีนี่ ขอดูหน่อย แลกกับกุญแจเหลืองไหมแว่นนายอ่ะ เฮ้ย แว่นนายกับกุญแจเหลืองอย่าวิ่งหนีดิ เฮ้ย โอ้ย โถ เจ๊แกอีกแล้วเนี่ย หน้าเทาไม่หายเลยนะ บอกให้ไปโปะหน้ามาดีๆ เอ้า เมื่อกี้ฉันติดอะไรวะ เฮ้ย เอ๊ะ อืม เจ๊ เจ๊ เจ๊ไม่สมควร เจ๊ เจ๊น่าสงสารมากอะ เจ๊แบบ เหมือนเจ๊พยายามจะฆ่าฉันนะ แต่เจ๊ติดอะ โอ้โหไม้กางเขนกับหัวหนักมาก เฮ้ย อันนี้เราเคยได้ไปยังวะ ไม่รู้แสงโอ้ยแม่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  โอ้ยความติด ความติด อือ โอ้ย เป็น จุดเทียนแป๊บตกใจเจมาก เจ๊แบบว่าเปิดมาเจ๊ติดกำแพงไปแล้ว เจ๊ติดกำแพงนะจ๊ะ ออฟฟิศคืออะไรวะใครใคร ใครคนใหม่เหรอ ตัวใหม่เหรอตัวอะไร รอดจากคืนนี้ โอ้โห แล้วกูจะรอดยังไงอ่ะกูใช้ยังไงกูเล่นไม่เป็นอ่ะ โอ้โหโอ้โห ยืนประจำจุดกันเลย แล้วไปไปซอรี่อะไรไม่รู้ว่าเปิดอะไรอ่ะยังไงอ่ะ เชี่ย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  แม่ตกใจหมด ห้องน้ำห้องท่าทำอะไรชิก้าติดไปแล้ว อ่ะเอา อ่ะเอา อ่ะฮะ ไอเชี่ยดิ แล้วกูจะออกยังไงฮะ ต้องออกอย่างนี้สิ แล้วกูจะรอดยังไงอีเฟดดี้ไปแล้วอย่างยัง ปิดประตูได้ไหม ปิดได้ไหม ปิดกดไม่ได้ มีประตูไว้ทำไม กี่โมงแล้ว หมดยังเช้ายังโอเดี๋ยวโอเคเช้าแล้ว โอ้ ขำไอชิก้าไปชนบันนี่ บันนี่ ล้มล้มมันเป็นอะไรนะ อะไรสักอย่างเดี๋ยวบอลลิงเลยลูกบอลลิงเออ วันนี้ก็ขอตัวเลยใหม่ๆไหนๆก็มาแล้วขอใหม่ๆหน่อย ขอเหรียญจ้าเหรียญเหรียญเท่านั้นที่ครองโลก เหรียญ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  ความ เฮ้ยเสียงอะไรนี่เหรียญ โดดไปได้ปะ ทำไมโดดไม่ได้อะ เอาแล้วใครมันไปอยู่บนนั้นนะมันอยู่ได้ไงอะมันโดดไปถึงไปได้ไงวะ นี่แล้วก็โดดได้นะแล้วโดดโดดแต่มันติดอะ ติดกำแพงมืดๆสีสีดำอะไรบางอย่างแล้วก็เลยไปไม่ได้อะนะ จริงๆแล้วก็โดดไปตรงนี้ก็ได้นะแต่ทำไมเราโดดไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตึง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  ตึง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 ตัวอะไรสักอย่างหนึ่งคอฟใหม่ๆแจ่มแจ่ม ไมเคิล สวัสดีไมเคิล นั่นพี่นายเหรอ เอ๊ะเอ๊ะแต่เราเห็นอะไรแบบๆนะ เฮ้ย อย่าเพิ่งเข้าดิ อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะ กดเก็บเก็บก่อนเด้อเข้าละ ฮ่า ฮ่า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  โอเค เรียบร้อย สวัสดีพ่อมดค่ะ ไม่รู้พ่อพ่อมดเต้นอะไรก็ไม่รู้แต่แต่ฉันรอดนะจ้า ฮ่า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 